เธอไปได้ความคิดมาจากไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละว่าการปฏิเสธความเบิกบานของชีวิตคือสิ่งประเสริฐ การไม่เฉลิมฉลองชีวิตคือความสูงส่ง เธอบอกกับตัวเองว่าการปฏิเสธคือคุณความดี มันไม่ได้ดีหรือเลว มันเป็นแค่การปฏิเสธ ถ้าเธอรู้สึกดีหลังการปฏิเสธตัวเอง ในโลกของเธอก็คือความดี แต่ถ้ารู้สึกแย่ก็คือสิ่งไม่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วเธอตัดสินไม่ได้ เธอปฏิเสธในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะเธอบอกว่ามันควรทำอย่างนั้น แล้วเธอก็พูดว่ามันเป็นสิ่งดีที่ควรต้องทำ แต่ก็สงสัยไม่วายว่าทำไมตัวเธอไม่รู้สึกดีเลย ฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรต้องทำคือ หยุดตัดสินตัวเองเสียที จงเรียนรู้ว่าอะไรคือความปรารถนาของวิญญาณแล้วไปตามนั้น จงไปกับจิตวิญญาณ นี่เป็นบทสนทนาส่วนหนึ่งในหนังสือสนทนากับพระเจ้าค่ะ